เจาะหุ้นฮอตกับทอล์คหุ้นพื้นฐานสัปดาห์นี้ กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อัปเดตผลกระทบจากทะเลแดง ปตท. พรีวิวไตรมาส สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดกำไรเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่ง year on year และผลประกอบการ ADVANC รายงานออกมาอ่อนตัวกว่าที่คาดไว้
ติดตามได้ในทุกช่องทางของ InnovestX ทั้ง YouTube และ Facebook ใน episode นี้ได้เลยค่ะ
InnovestX แอปเดียวครบจบทุกจักรวาลการลงทุน โหลดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะหุ้นฮอตกับทอล์คหุ้นพื้นฐานค่ะ ก็ในสัปดาห์นี้ก็ถ้าเห็นน้อยกับน้องกิฟใส่เสื้อสีสดใสแบบนี้ก็เข้ากับเทศกาลนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าขอสวัสดีปีใหม่ในในวันตรุษจีนนะคะ แล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับการลงทุนของนักลงทุนทุกท่านนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้จริงๆก็สอดคล้องเนาะ ตลาดหุ้นจีนถือว่าค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวนะคะ ก็ตลาดหุ้นไทยก็ถือว่ามีแนวบวกเล็กๆนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการคงของตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเราเชื่อว่าแฟนๆรายการของ InnovestX เราเองน่าจะได้มุมมองจากดร.ออสตินนะคะ ในรายการตอนเช้าของเราที่มาให้มุมมองกันไปพอสมควรแล้วนะคะ น้องกิ๊ฟเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ขออวยพรด้วยเอ่ออีกคนนึงนะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่สุขภาพกายดี สุขภาพใจดี แล้วก็สุขภาพการเงินแข็งแรงด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะต้องบอกว่ามีตลาดบวกเหมือนกันนะเนาะเราเห็น หนึ่งพันสี่ร้อย จุดบางเอ่อบางวันแล้วด้วยนะคะ และในแง่ของสัปดาห์นี้เองเนี่ยก็ยังเป็นช่วงของการทำพรีวิวด้วยนะคะ บทวิเคราะห์พรีวิวก็ยังมีอยู่รวมถึงหุ้นบางตัวก็เริ่มที่จะประกาศผลประกอบการออกมาแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะเราสองคนก็จะมีการหยิบบทวิเคราะห์นะคะ ที่น่าสนใจมาเจาะกันนะคะ ก็จะมีทั้งหุ้นแล้วก็ทั้ง sector ที่มีประเด็นที่ต้องติดตามด้วยนะคะ เข้ามาที่ตัวแรกก่อนนะคะ วันนี้เราเอาพรีวิวของตัวปตท.มาเจาะกันนะคะ ตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยพี่กบชัยพัฒน์นักวิเคราะห์ของเราก็มีการประเมินค่ะว่าในมุมของกำไรไตรมาสที่สี่ที่กำลังจะออกมาเนี่ยน่าจะได้เห็นการเติบโต year on year ได้นะคะ แต่ว่า Q on Q เนี่ยอาจจะอ่อนตัวลงนะคะ โดยงบของปตท.จะประกาศในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ค่ะ ทีนี้มาเจาะกันในส่วนของรายละเอียดของตัวทิศทางตัวผลประกอบการไตรมาสสี่กันนิดหนึ่งนะคะ ก็ทางนักวิเคราะห์เราเองเนี่ยคาดว่ากำไรไตรมาสสี่ของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยน่าจะประกาศออกมาเกือบๆ สามหมื่น ล้านบาท ตัวเลขที่เป็นตัวเลขเป๊ะๆก็ประมาณ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย ล้านนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่าลดลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราดู Q on Q เนาะที่มันอ่อนตัวลงมาเชิง quarter on quarter เนี่ยจริงๆ อาจจะมาจากฐานของไตรมาสสามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ ทีนี้เนี่ยให้ให้มาเจาะกันในเชิงประเด็นหลักๆเนี่ยมีอยู่สองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวอัตราเอ่อมีกำไรจากตัวอัตราเอ่อแลกเปลี่ยนแล้วก็มีกำไรพิเศษนะคะ ซึ่งหากไม่รวมรายการเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วกำไรจากการดำเนินงานก็จะลดลง quarter on quarter นะคะ หลักๆเนี่ยก็จะมาจากเอ่อการขาดทุนตัวสต็อกนะคะ เนื่องจากว่าเอ่อราคาน้ำมันในไตรมาสสี่นี้อ่อนตัวลงนะคะ ตัว Market จี อาร์ เอ็ม หรือว่า Gross Refinery Margin เองก็ลดลงนะคะ ซึ่งพอไปเปรียบเทียบกับไตรมาสสามเนี่ยลดลงมาเกือบครึ่งหนึ่งของไตรมาสสามเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รวมไปถึงตัวส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์สำหรับบริษัทร่วมที่ประกอบธุรกิจเอ่อปิโตรเคมีแล้วก็โรงกลั่นหรือว่าตัว พี แอนด์ อาร์ เนี่ยก็เอ่อปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะคะ ประเด็นที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของตัวกำไรจากธุรกิจก๊าซนะคะ ที่ก็คาดว่าจะลดลง quarter on quarter นะคะ โดยมีสาเหตุมาจากอุปสงค์ที่ก็ลดลงตามเอ่อปัจจัยด้านฤดูกาลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ยถ้ากำไรของเอ่อไตรมาสสี่เนี่ยจะรายงานออกมาตามที่เราคาดคือเกือบๆ สามหมื่น ล้านเนี่ยจะทำให้กำไรสุทธิทั้งปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของทางปตท.เองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน เอ่อ ล้านบาทโดยประมาณนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะของในมุมของไตรมาสที่สี่นะคะเอ่อถ้าเราข้อมให้เพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะคะในส่วนของบริษัทร่วมที่ประกอบธุรกิจปิโตรเคมีและโรงกลั่นซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของงบเนี่ยหลักๆก็จะเป็นการดำเนินงานของบริษัทปตท จี ซี นะคะบริษัทท็อปแล้วก็ตัวของ ไอ อาร์ พี ซี นะคะอันนี้ก็จะเป็นบริษัทของทางเอ่อร่วมของปตทนะคะทีนี้ทิศทางราคาน้ำมันณตอนนี้เนี่ยรวมถึงแนวโน้มของไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีภาพเป็นยังไงอะคะพี่น็อต
จริงๆต้องบอกว่าถ้าเราไปดูในเชิงของตัว forecast เองนะคะ กำไรหรือว่าเอ่อผลประกอบการของตัวไตรมาสหนึ่งเองเนี่ยคิดว่าน่าจะปรับตัวดีขึ้นในเชิงไตรมาสต่อไตรมาสก็คือคิดว่าน่าจะดีกว่าเอ่อผลประกอบการไตรมาสสี่ที่ผ่านมานะคะ ประเด็นแรกเลยเนี่ยก็คือมาจากตัวกำไรจากธุรกิจปิโตรเคมีแล้วก็ตัวโรงกลั่นอย่างที่น้องกิฟบอกไปก็คือตัว พี แอนด์ อาร์ เองเนี่ยที่คาดว่าน่าจะดีขึ้นนะคะ ประเด็นที่สองเลยเนี่ยก็คือตัว Market จี อาร์ เอ็ม เองนะคะจากธุรกิจเอ่อปิโตรเคมีแล้วก็ตัวโรงกลั่นเองเนี่ยก็เอ่อมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็ตัวราคาน้ำมันที่สูงขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเอ่อปัจจัยหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนกำไรของเอ่อผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะเอ่อรายงานออกมานะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยน่าจะมีประเด็นที่ถูกลดทอนเลยเนี่ยหลักๆเลยก็คือเอ่อจะมีในส่วนของตัวราคาก๊าซนะคะที่ขายให้กับกลุ่มโรงไฟฟ้า แล้วก็ทางปตท.เองเนี่ยก็มีถูกเอ่อสั่งให้เอ่อคืนเงินส่วนเกินรายได้จำนวนประมาณ สี่พันสามร้อย ล้านบาทนะคะที่ได้มาจากเอ่อผู้ที่ผลิตก๊าซที่ไม่สามารถเอ่อส่งก๊าซได้ตามเอ่อสัญญาค่ะ
ค่ะ นั่นก็จะเป็นภาพรวมนะคะของแนวโน้มไตรมาสที่สี่ที่เราคาดการณ์ต่อเนื่องมาถึงไตรมาสที่หนึ่งปีนี้นะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ในแง่ของปตท.เองเนี่ยปัจจัยเสี่ยงมีหลายปัจจัยเหมือนกันที่ต้องติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงว่ามีอะไรบ้างรวมถึงถ้าดูในส่วนของราคาหุ้นสัปดาห์นี้เนาะพี่น้อยจะเห็นว่ามีการกระเตื้องกระเตื้องขึ้นมาด้วยนะคะ ปตท.วัน ในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะ ต้องมาดูกันว่า valuation ยังน่าสนใจหรือเปล่า
ค่ะไปที่ประเด็นความเสี่ยงก่อนละกันนะคะเรื่องแรกเนี่ยก็คงจะไม่พ้นในภาพแมกโครใหญ่ๆนะคะก็คือเป็นภาพของเศรษฐกิจนะคะที่ถ้าเกิดว่าชะลอตัวเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความต้องการผลิตภัณฑ์พลังงานแล้วก็ปิโตรเคมีของทางปตท.นะคะเรื่องที่สองก็เป็นในส่วนของความผันผวนของราคาน้ำมันนะคะที่อาจจะทำให้มีการขาดทุนสต็อกมากขึ้นนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นประเด็นเสี่ยงอื่นๆนะคะอย่างเช่นเรื่องการด้อยค่าตัวสินทรัพย์นะคะหรือว่าการขาดทุนจากการขายสินทรัพย์ต่างๆการเปลี่ยนกฎเกณฑ์กฎหมายต่างๆแล้วก็รวมไปถึง ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดมาจากการแทรกแซงของราคา ฝั่งของตัวธุรกิจค้าปลีกน้ำมันนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในนี้ก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งที่อาจจะต้องพิจารณานะคะในเชิงของตัวราคาหุ้นเองนะคะหุ้นปตท.เองเนี่ยในปัจจุบันถือว่า ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้าง valuation น่าสนใจมากนะคะโดยที่ตัว price per book ปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า เท่าเท่านั้นเองนะคะแล้วก็คิดเป็น พี อี ประมาณ แปดจุดเก้า เท่าถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ย สิบ ปีถ้าเรามองย้อนกลับไป สิบ ปีเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัว price per book เฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสาม เท่าแล้วก็ตัว พี อี อยู่ประมาณ สิบสี่จุดหก เท่าเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าราคาปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็น valuation ที่ถือว่า discount แล้วก็น่าสนใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางนักวิเคราะห์เราเองก็เลยยังคงคำแนะนำที่เป็น outperform อยู่นะคะโดยให้ราคาเป้าหมายสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเป็นวิธีแบบ sum of the part นะคะมีราคาเป้าหมายอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทต่อหุ้นนะคะแล้วก็นอกเหนือไปจากนี้ก็จะมีในมีในส่วนของตัว dividend yield หรือว่าผลตอบแทนจากเงินปันผลที่น่าสนใจเช่นเดียวกันอยู่ประมาณ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ
ค่ะ นั่นก็จะเป็น พรีวิว ของปตท.นะคะ ที่เราสองคนนำมาเจาะกันในวันนี้นะคะ ต่อเนื่องมาค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยจะต้องมีการติดตามในเรื่องของผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะคะ ในทะเลแดงแล้วก็ตะวันออกกลาง เราจะมาเจาะกันในส่วนของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ว่าตรงนี้เนี่ยมีประเด็นที่ต้องติดตามอะไรบ้างนะคะ คือณตอนนี้เนี่ยความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ในทะเลแดงและตะวันออกกลางเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อในเรื่องของการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะการขนส่งสินค้าจากทวีปยุโรปมายังเอเชีย หรือว่าเอเชียไปทางยุโรปนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทขนส่งเองก็มีการหลีกเลี่ยงในส่วนของเส้นทางนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางขนส่งเนี่ยก็ต้องไปอ้อมนะคะ แหลมกู๊ดโฮปที่ทวีปแอฟริกาส่งผลกระทบในมุมของที่ว่าการขนส่งใช้เวลานานขึ้น ต้นทุนการขนส่งมีการเพิ่มขึ้นนะคะ ทีนี้แล้วเนี่ยในแง่ของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเบื้องต้นเราก็มีการประเมินนะคะ ว่าผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยจะอยู่ในมุมที่ว่าบริษัทไหนมีสัดส่วนการส่งออกไปยังทวีปยุโรปมากน้อยยังไงนะคะ ถ้าเราลองไล่เรียงดูเนี่ยในกลุ่มนะคะ เค ซี อี นะคะ มีการส่งสินค้าไปยังทวีปยุโรปเนี่ยมากสุดนะคะ ประมาณสัก สี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามมาด้วย Delta ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และตัวของ Hana ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางพี่เอ็กซ์ชัยวัฒน์นะคะ นักวิเคราะห์ของเรานะคะ ก็มีการอัปเดตกับทางบริษัทด้วยนะคะ ถึงผลกระทบนะคะ โดยภาพรวมเนี่ยเห็นบ้างเล็กน้อยนะคะ อย่าง เค ซี อี เองเนี่ยมองว่าในช่วงของไตรมาสที่สี่เอ่อปี หกหก นะคะ ที่จบไปเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีผลกระทบมากนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยมีการสั่งซื้อสินค้าไว้บ้างแล้วนะคะ แล้วก็การขนส่งไปยังทวีปยุโรปของทางบริษัทเนี่ย ถ้าเราลองดูเนี่ยก็แบ่งครึ่งๆค่ะ ก็มีการส่งไปทางเรือครึ่งนึง ส่งไปทางเครื่องบินครึ่งนึงนะคะ เพราะฉะนั้นผลกระทบเนี่ยอาจจะยังเห็นไม่มากในไตรมาสที่สี่นะคะ ส่วน Delta เองเนี่ยเริ่มที่จะเห็นการชะลอคำสั่งซื้อออกไปบางส่วนนะคะ เพราะว่าระยะเวลาการขนส่งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาที่มันนานขึ้นด้วยนะคะ และโดยส่วนใหญ่เนี่ย Delta ก็จะมีการส่งสินค้าไปยุโรปผ่านทางเรือมากกว่าทางอากาศนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะก็เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามต่อนะคะ ว่าความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ตรงนี้จะส่งผลกระทบกับทางบริษัทมากน้อยขนาดไหน ถ้ามันมีการยืดเยื้อต่อไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางพี่เอกชัยวัฒน์เขาก็มองว่าหากสถานการณ์มีการยืดเยื้อนะคะ สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้เห็นเนี่ยก็คือการปรับเพิ่มราคาสินค้าเพื่อที่จะชดเชยต้นทุนขนส่งที่มีการเพิ่มขึ้นนะคะ รวมถึงอาจจะต้องมีการขนส่งไปในรูปแบบอื่นเพิ่มเติมจากทางเรือด้วยนะคะ เช่นทางเครื่องบินนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมองว่าด้วยการที่ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยน้ำหนักไม่ได้มากนะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนจากเรือเป็นเครื่องบินเนี่ยก็น่าที่จะทำได้ แล้วก็น่าที่จะบรรเทาผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่น้องกิฟต์ได้ฉายภาพในส่วนของภาพหลักๆกับประเด็นที่เกิดขึ้นกับทางทะเลแดงแล้วนะคะ ก็ทีนี้เราขอมาเจาะกันสำหรับกลุ่มนี้ในส่วนของตัวแนวโน้มตัวผลประกอบการที่จะรายงานกันออกมาสำหรับไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งเราเองเนี่ยเราคาดการณ์ตัวกำไรสุทธิของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้เนี่ยทั้งสามบริษัทรวมกันนะคะ ก็คาดว่าน่าจะลดลงอยู่สักประมาณ สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะคะ ซึ่งการลดลงของกำไรในเชิง quarter on quarter เนี่ยเกิดมาจากยอดขายสินค้าของตัวอิเล็กทรอนิกส์เองที่ลดลงนะคะ เนื่องจากว่าไตรมาสสี่เองเนี่ยจำนวนวันทำงานก็ถือว่าน้อยกว่า เนื่องจากว่าอาจจะมีเทศกาลวันหยุดที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ อีกทั้งก็ได้รับผลกระทบ มามาระดับหนึ่งนะคะ จากสถานการณ์ความไม่สงบด้านภูมิรัฐศาสตร์ทำให้ปริมาณความต้องการเนี่ยอาจจะมีการชะลอตัวลงไปบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพระยะสั้นของไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทางนักวิเคราะห์เรามองไว้ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูในภาพระยะยาวเองเนี่ยอย่างไรก็ดีนะคะ เราก็ยังมองว่าก็ยังมีประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นชั่วคราวนะคะ แล้วก็ยังมองว่าตัวแนวโน้มของตัวอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เองเนี่ยยังมีการเติบโตได้ดีนะคะ โดยเฉพาะตัวผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับทาง เอ ไอ หรือว่า อี วี เป็นต้นนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยแต่ละบริษัทเนี่ยในกลุ่มก็ยังมีแผนการ ขยายกำลังการผลิตอื่นๆอย่างต่อเนื่องนะคะก็ถ้ามาดูกันในบริษัทแรกเนี่ยก็คือตัว Delta นะคะ Delta เองเนี่ยก็แผนของเขาก็คือแผนเพิ่มกำลังการผลิตตัว อี วี related product นะคะซึ่งก็ได้ทำเสร็จสิ้นไปแล้วในช่วงไตรมาสสี่ปีที่แล้วนะคะ เค จี อี เองเนี่ยมีการเพิ่มการผลิตของเครื่อง Laser Drill นะคะสำหรับตัว เอช ดี ไอ Product นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือตัว HANA นะคะก็มีการเพิ่มกำลังการผลิตของผลิตของผลิตภัณฑ์ตัว Silicon Carbide ค่ะ
ค่ะนั่นก็จะเป็นภาพรวมของกลุ่มอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ โดยหุ้นเด่นที่เราชอบในกลุ่มนี้นะคะ เราก็ยังมองว่าเป็นตัว เค ซี อี นะคะ ก็ยังเป็นคนที่มีความน่าสนใจที่สุดในกลุ่มนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยเราก็มองเห็นถึงในเรื่องของกำไรนะคะ ที่ยังมีการเติบโตได้ดีนะคะ ในไตรมาสที่สี่ ปี หกหก ต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้ปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ โดยเรามีการประเมินค่ะว่ากำไรของ เค ซี อี เนี่ยน่าจะโตได้ประมาณสัก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ในปีนี้นะคะ หลักๆก็จะมาจากที่พี่น้อยเล่าเลยก็คืออุตสาหกรรม อี วี ยังคงเติบโตได้อยู่นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็คาดหวังในเรื่องของประโยชน์ที่จะได้รับเกี่ยวกับเรื่องต้นทุนที่ลงนะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวต้นทุนทองแดงเองเนี่ยก็คาดว่าที่จะมีแนวโน้มของราคาที่ลดต่ำลงในปีนี้นะคะ ในมุมของราคาค่ะเราเห็นแนวโน้มของราคา เค ซี อี มีการปรับลงมานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สะท้อนถึง valuation ที่มีความน่าสนใจนะคะ ในวันนี้เนี่ย เทรด พี อี ประมาณสัก ยี่สิบสี่ เท่านะคะ ซึ่ง ยี่สิบสี่ เท่าตรงนี้เป็นระดับที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าตรงนี้เนี่ย valuation ลงมาแล้วนะคะ ภาพกำไรยังมีการเติบโต เป็นหุ้นเด่นในกลุ่มสำหรับ เค ซี อี นะคะ ราคาเป้าหมายที่ให้ไว้เนี่ยคือ หกสิบเอ็ด บาทต่อหุ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ มาเจาะกันถึงประเด็นที่ต้องติดตามเลยนะคะ ความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ในทะเลแดงนะคะ สุดท้ายนะคะ มาอัปเดตกันกับหุ้นที่ออกมาแล้วดีกว่านะคะ ในส่วนของผลประกอบการไตรมาสที่สี่นะคะ ก็คือตัวของ ADVANC นะคะ หุ้นตัวนี้ดูแลโดยทางน้องใหม่กิติสรค่ะ โดยรวมผลประกอบการของ ADVANC ที่ออกมาเนี่ย ต้องบอกบอกว่าเป็นอะไรที่อ่อนแอกว่าที่คาดเอาไว้นะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเรามาดูตัวเลขของตัวผลประกอบการของไตรมาสสี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตัว ADVANC เนี่ยรายงานกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทนะคะ ซึ่งตรงนี้ลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าไตรมาสสี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเป็นไตรมาสแรกนะคะ ที่ทาง ADVANC เนี่ยมีการรวมในงบการเงินของตัว Triple T Broadband เข้ามา แล้วก็รวมไปถึง JASIF เข้ามานะคะ แต่ว่าเป็นการรวมที่ไม่เต็มไตรมาสซะทีเดียว การรวมที่เป็นเต็มไตรมาสเนี่ยจะเริ่มไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในไตรมาสสี่ปีที่แล้วที่มีการประกาศงบกันไปเนี่ยก็จะมีรายการพิเศษอย่างเช่นตัวอัตราแลกเปลี่ยนนะคะที่บันทึกเข้ามาแล้วก็รวมไปถึงการบันทึกการด้อยค่าเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราตัดรายการที่เป็นรายการพิเศษออกไปเนี่ยกำไรสุทธิเขาก็จะอยู่เกือบๆประมาณ เจ็ดพัน ล้านเช่นเดียวกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยลดลงอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ว่าเติบโต สาม จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ตัวเลขที่รายงานออกมาของไตรมาสสี่เนี่ยเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าทางเอ่อ InnovestX หรือว่าทางที่นักนักวิเคราะห์เอ่อน้องใหม่กิติศรเราเนี่ยคาดไว้อยู่สักประมาณ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้อยู่ประมาณ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลักๆเลยเนี่ยเกิดมาจากค่าใช้จ่ายของตัว เอส จี แอนด์ เอ ค่ะที่สูงกว่าที่คาดไว้แล้วก็รวมไปถึงดอกเบี้ยจ่ายที่สูงกว่าที่คาดไว้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ประกาศงบมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าในปีที่แล้วคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ADVANC เนี่ยมีกำไรปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เพิ่มขึ้น เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year รวมไปถึงนะคะมีการประกาศจ่ายเงินปันผลของครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะคะ อยู่ที่ สี่บาทหกสิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ซึ่งก็คิดเป็นอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลอยู่ประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น payout ratio อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี หรือว่า X ตัวเงินปันผลเนี่ยวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ประกาศผลประกอบการออกมาแล้วนะคะ ทางบริษัทเองก็มีการจัดประชุมนักวิเคราะห์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะชี้แจงเป้าหมายทางการเงินนะคะ ว่าปีนี้ปี สองห้าหกเจ็ด จะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งทางบริษัทมองว่าในมุมของตัวรายได้นะคะ จากการให้บริการหลักเนี่ยน่าจะเติบโตได้ประมาณ สามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัว อี บิทดา น่าจะเติบโตได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ รวมถึงจะใช้งบลงทุนประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ สำหรับในปีนี้นะคะ หลักๆแล้วเนี่ยที่มันมีการเติบโตขึ้นมาเนี่ยก็จะมาจากในเรื่องของการรวมงบการเงินของตัวที่บัญชีบอร์ดแบนแล้วก็ตัว JASIF เข้ามาแบบเต็มปีนะคะ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ไตรมาสที่หนึ่งปีนี้เป็นต้นไปนะคะ ในแง่ของตัวผู้บริหารเนี่ยก็คาดว่าในส่วนของดีลนี้เนี่ยในช่วงสั้นอาจจะมีผลกระทบเชิงลบกับ เอ่อ พี แอนด์ แอล นะคะ งบการเงินของบริษัทเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ ก่อนที่จะส่งผลบวกได้ในระยะยาว ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นไปตามที่น้องใหม่กิติศรนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยประเมินเอาไว้นะคะ ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันนะคะ ทีนี้พอมาพูดมาถึงธุรกิจ เอ่อ โทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยก็ต้องคิดถึงในเรื่องของภาพรวมของการแข่งขันนะคะ ซึ่งทางผู้บริหารเองเนี่ยก็มองว่าภาพรวมของการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างที่จะคงที่นะคะ ในภาพของไตรมาสที่สี่ที่เพิ่งจบไปนะคะ แล้วก็กลยุทธ์ของทางบริษัทในปีนี้เนี่ยในการที่จะเพิ่มในส่วนของ อาร์ พี ยู หรือว่า average rate per user นะคะ ก็จะเป็นการเสนอ แพ็กเกจใหม่ๆนะคะ เพื่อที่จะจูงใจให้ลูกค้าเนี่ยมีการอัปเกรดตัวของแพ็กเกจขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำได้มากน้อยแค่ไหน สำเร็จมากน้อยแค่ไหน จะต้องขึ้นอยู่กับภาพเศรษฐกิจเป็นหลักนะคะ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยการดันของทางบริษัทเนี่ยค่อนข้างที่จะ in line กับสิ่งที่เรามองไว้นะคะ ทำให้เรายังคงประมาณการไว้ว่าภาพของกำไรปกติของทาง ADVANC เนี่ยปีนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะคะ เป็นการเติบโตประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบจากปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนสุดท้ายคือ valuation กับคำแนะนำบ้างนะคะ ทางนักวิเคราะห์เราเองเนี่ยยังคงคำแนะนำ tactical call ของ ADVANC เนี่ยไว้ที่ neutral อยู่นะคะ โดยที่ให้ราคาเป้าหมายสำหรับปีนี้เนี่ยซึ่งเป็นวิธี valuation ด้วย ดี ซี เอฟ นะคะ ก็จะเป็นราคาเป้าหมายอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบหก บาทต่อหุ้นนะคะ แม้เรามองว่าการเข้าซื้อกิจการของตัว Triple T Broadband แล้วก็ JASIF เนี่ยรวมไปถึงคลื่น เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ เองเนี่ยจะส่งผลดีต่อ ADVANC ในระยะยาว แต่อย่างที่น้องกิ๊ฟบอกไปเลยว่าทางบริษัทเองแล้วก็ทางนักวิเคราะห์เราเองเนี่ยมองว่าในระยะสั้นคือ หนึ่งถึงสอง ปีตรงนี้เนี่ยก็อาจจะยังกดดันในทิศทางของตัวผลประกอบการอยู่ แล้วก็ตัวกำไรในปีนี้เราก็คาดไว้ว่าการเติบโตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยคำแนะนำสำหรับตัว ADVANC เองก็เลยในเชิงของ Tactical Call ก็เลยเป็นเพียงแค่ neutral อยู่นะคะ ซึ่งก็อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าทิศทางหรือว่าการเติบโตเนี่ยในระยะสั้นคือ หนึ่งถึงสอง ปีนี้ก็อาจจะมีแรงกดดันอยู่บ้าง แต่ว่าระยะยาวก็ยังไง หนึ่งถึงสอง ปีก็อาจจะต้องมีการอัปเดตกันเพิ่มเติมนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของวันนี้นะคะ ที่นอและน้องกิฟนำมาฝากกัน มีทั้งในส่วนของพรีวิวหุ้นใหญ่อย่างเช่นตัวปตทนะคะ ซึ่งก็จะประกาศงบในสัปดาห์หน้าวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ตัวผลประกอบการของตัว ADVANC นะคะ ที่ประกาศออกมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงภาพรวมของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่ถ้าเราลองมาผูกกันว่าผลกระทบจากทะเลแดงที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยมีผลต่อกลุ่มอุตสาหกรรมนี้มากน้อยเพียงใด แล้วก็รวมไปถึงทิศทางของตัวผลประกอบการไตรมาสสี่ที่จะรายงานออกมาด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็คาดว่าน่าจะครบถ้วนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้ายังเป็นสัปดาห์หนึ่งที่ต้องบอกว่าการรายงานตัวผลประกอบการยังเข้มข้นอยู่นะคะ ในช่วงสัปดาห์หน้านี้ต้องบอกว่าหลายบริษัทเลยมีมีแผนรออยู่ แล้วก็รวมไปถึงหลังจากหลังจากประกาศผลประกอบการก็จะเป็นการประชุมนักวิเคราะห์เลย ซึ่งทิศทางหรือว่าแนวโน้มหรือว่าการปรับแผนอะไรต่างๆจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวกลับมาเจาะแล้วก็อัปเดตกันต่อในสัปดาห์หน้านะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่สำหรับวันตรุษจีนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ